มาเราจะเล่าให้ฟัง
MaDoo Review
คลิปนี้จะเป็นการแนะนำซีรีส์จีนปัจจุบันเรื่องรักกันเมื่อวันฟ้าใส
อืม ซึ่งได้รับการเรียกร้องมาจากแฟนเพจนะคะนี่มีแฟนเพจกับเขาด้วยแหละ <laughs> ภูมิใจ
<laughs> เรื่องนี้เนี่ยฉายซับไทยทาง WeTV
อืม
มีทั้งหมด 45 ตอน
อืม
ซีรีส์เนี่ยเป็นแนวรักโรแมนติก โดยมีนักแสดงนำคือจางฮั่นกับสวีลู่ จางฮั่นเนี่ยรับบทเป็น CEO
อืม
เจ้าของบริษัทแฟชั่นกรุ๊ปเขาชอบได้รับบทเป็น CEO บ่อยๆนะกูจำได้ไหมว่าเรื่อง
อืม
Boss and Me นั่นก็เป็น CEO เหมือนกัน
อืม
ในเรื่องเนี่ยชื่อว่าถังหมิงเซวียน เป็นบอสบ้างานที่แอบชอบนางเอกก่อน มีความคลั่งรัก ใครชอบพระเอกสายคลั่งรักต้องห้ามพลาดนะคะ สำหรับสวีลู่รับบทเป็นโม่เฟย เป็นนักออกแบบเสื้อผ้าที่กำลังออกแบบผลงานเพื่อเข้ารับการคัดเลือกให้ไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสก็คือนางจะไปเรียนเรื่องออกแบบนี้แหละ
อืม อืม
แล้วก็สวีลู่เนี่ยหรือโม่เฟยเนี่ย
อืม
ก็ไปเจอกับพระเอกสวีลู่ตอนนี้มีอีกผลงานหนึ่งเหมือนกัน เล่นคู่กับน้องหลินอีในเรื่อง
อืม อืม
Love Scenery
อืม
ฉากรักวัยฝันซึ่งกำลังฉายอยู่
อืม
เรื่องย่อก็คือถังหมิงเซวียนหรือจางฮั่นผู้จัดการใหญ่ของหมิงหยวนแฟชั่นกรุ๊ปหนุ่มบ้างงานและทำงานเก่งโลกของเขาเนี่ยนะมีแต่งานกับงานจนกระทั่งโม่เฟยก้าวเข้ามาในชีวิตของเขา การพบกันของสองคนนี้ก็คือนางเอกอ่ะเป็นงานเปิดตัวแฟชั่นของบริษัทของพระเอกนางชอบสเกจภาพใช่ไหมนางก็สเกจไว้ในสมุดแล้วพระเอกมาเจอก็กล่าวหาว่านางเอกอะลอกเลียนแบบจริงๆคือนางจดพวกแรงบันดาลใจอะไรของนางไปเรื่อยเปื่อยเพื่อนนางเอกเห็นท่าไม่ดีกลัวเรื่องจะบานปลายก็เลยลากนางเอกออกไปแต่ว่าสมุดบันทึกเนี่ยยังอยู่ในมือของพระเอกอยู่ พระเอกที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับต้องพบกับจิตแพทย์ตลอดเวลาพอไปเปิดในสมุดของนางเอกก็ไปเจอกับสถานีวิทยุออนไลน์ของโม่เฟยที่ใช้ชื่อว่าเสี่ยวเฟยเฟยจากการขุดคุยก็เลยเข้าไปฟังทีนี้ช่องนี้ดันทำให้บอสถังนอนหลับไปได้หลังจากที่นอนหลับไม่สนิทมานานหลังจากนั้นก็มีเรื่องราวที่ทั้งสองคนได้มาเจอกันจริงๆพระเอกชอบนางเอกตั้งแต่แรกตอนที่เก็บสมุดได้ก็ไม่ยอมคืนอยู่นั่นแหละลีลานางเอกมาตื้อขอสมุดคืนอยู่หลายรอบก็ไม่ยอมคืนที่นางเอกอยากได้คืนมากๆเพราะว่าสมุดเล่มนี้จดไอเดียแฟชั่นจดทุกอย่างเอาไว้พระเอกก็เนียนนะบอกว่าเดี๋ยวจะส่งปนไปให้แล้วกันเขียนที่อยู่สิคือเลยได้เบอร์นางเอกมา
<laughs> เนียน
มีความคลั่งรักตั้งแต่ EP 1พยายามแบบพาตัวเข้าไปใกล้ชิดเขาตลอดเวลา
อืม อืม
แน่นอนชีวิตต้องมีอุปสรรค
อืม
นางเอกก็ต้องไปเรียนที่ฝรั่งเศสใช่ไหมส่วนแม่ของพระเอกก็ไม่ชอบนางเอกไปอีกมีความแบบเหมือนกับชนชั้นมันต่างกันอะไรอย่างเงี้ยต้องไปรอดูนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสองคนเนี้ยจะลงเอยกันอย่างไรบอสผู้คลั่งรักทำให้ฝรั่งเศสเหมือนปากซอยหน้าบ้านค่ะ
อืม อืม ไปแล้วไปอีกไปแล้วไปอีก
อะไรอย่างนั้นแล้วเรื่องนี้นอกจากนี้มันยังมีการสอดแทรกเกี่ยวกับวัฒนธรรมเป็นแนวของการปลุกกระแสรักชาติของคนจีนด้วยนะคือเขาจะเน้นว่า
อืม
เหมือน เขามีคำพูดว่าไงนะ คนจีนตัดสูทยังไงก็ไม่ดีเท่าสูทของอิตาลีในขณะเดียวกันชาติตะวันเหนือใต้ออกตกใช่ไหมวะชาติตะวันตก
อืม
จะตัดชุดกี่เผายังไงก็ไม่สวยเหมือนคนจีนทำแล้วก็มีการสอดแทรกว่าคือทั้งพระเอกกับนางเอกพยายามใส่ความเป็นจีนอะเข้าไปไม่ว่าจะเป็นงานปักหรือว่าลวดลายอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความกระแสรักแท้ของจีนมาแรงช่วงนี้
อืม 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 อืมและชุดไทยก็ไม่มีใครออกแบบได้สวยเท่าคนไทย
ไปได้
ใช่ <laughs> ขอแอบรักชาติบ้างนิดนึง
ค่ะก็ไปดูกันได้นะคะจริงๆเรื่องนี้ จางฮั่นหล่อน้อยไปนิดนึงถ้าเทียบกับเรื่องที่แล้วนะเรื่อง
อืม
Boss and Me เพราะว่ามีความ ผอมอะ
อืม
ผอมไปหน่อยอาจจะไม่รู้เหมือนกันยังไง แล้วก็
อืม
costume ก็เลยดูไม่พอดีสำหรับนางเอก costume ก็เหมาะสมกับเขาที่มีอาชีพเป็นดีไซเนอร์นะแต่ว่าฉันเกลียดคู่รองมากคู่รองหรือพระรองก็ไม่รู้แหละมีคนหนึ่งที่แบบมาชอบนางเอกคือ fail ทั้ง costume ทั้งทรงผมเป็นทรงรากไทรมันแบบมันเป็น10 ปีแล้วไหมทรงรากไทรเนี่ยค่ะ
เขาอาจจะปลุกกระแส
ไม่รู้
รักลากใส่ขึ้นมาใหม่
แล้วแบบ costume ก็คือมีความแบบมันดูไม่พอดีคืออาชีพของตัวละครตัวเนี้ยเป็นเจ้าของบริษัทแฟชั่นเดินแบบมันเป็นความแบบแต่งตัวแบบนี้หรอมันดูเยอะมันดูล้น
อ่า อืม แกอย่าบูลลี่สิ ความงามมันอยู่ที่สายตาของคนมองก็จริงๆฟังดูมันคล้ายๆเอาหนังสือนิยายหลายๆเรื่องมารวมกันเลยนะฉันเคยอ่านมาแล้วเนี่ยบทพล็อตประมาณนี้จากตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย
นอกจากเรื่องนี้จางฮั่นก็มีเรื่องที่กำลังจะฉายอีกเรื่องนึงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีแบบกับว่าไม่มีซับไทยจะมาลงในไหนแล้วก็เล่นเป็นเหมือนกัปตันเรือเงี้ยหล่อมากผู้ชายในเครื่องแบบฉันก็คิดอยู่ว่าถ้าหาดูในไทยไม่ได้จะแบบไปดำน้ำหาดูซับอิงเอา
อืม จ้ะแหละ
ผู้ชายที่เราชอบอยู่ที่ไหนเราก็จะตามไปจนถึงที่นั่นนะคะทุกคน
แล้วก็มารอกันดูในคลิปต่อๆไปนะคะว่าเราจะมารีวิวหรือว่าแนะนำเรื่องไหนให้ฟังกันอีกนะ